ตอนนี้มีกี่แก๊งตีกันอะอุ้มเยอะปะ
สี่
ใครที่อยู่ในบ้านอะตอนนี้ไปกักศพในบ้านไม่ได้มึงขยับมาหน้าบ้านได้ปะ ตรงหญ้าเล่นอะไรให้มันในนี่หน่อยสัตว์
มาออกมา
พี่พี่หยอย
ไอ้เหี้ยนี่ใครอะมึงออกมาดิมึงอย่าเล่นอะไรที่มัน ไอ้นี่ดิสัตว์
ใครแทง
นะผมใหญ่นะผมแคสผมแคสเมื่อกี้อยู่ไหนกันพี่
บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
โอเคโอเคโอเคกำลังไปทั่วเลยเฮียแคส
เรามีกี่ศพอ่ะพี่ตอนนี้เราถือกี่ศพอ่ะ
ก็อยู่อ่ะ
แต่น่าจะครบเลยมั้ง
เขาจะมาไปขึ้นเขาเขาหน้าบ้านเนี่ยไปอยู่บนเขาหน้าบ้านเรา
ตำรวจอยู่บนเขาหน้าบ้านพี่
เออก็อยู่นี้ไงเราอยู่นี้ไงให้มันมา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 
จากเวลาบ้านลืม
เหลือสามสิบสามนาทีก่อนเรียนพี่
ผมขับคันพี่ปะล่ะพี่มาดี
ไม่ทัน
ไม่มึงไม่ไปแบ่งไป
ไม่ทันไม่ทันพี่ไม่ทัน
ไอพวกอุ้มอยู่อ่ะ
ไอ้นี่นะหลังบ้านไคเซอร์นะ
ไม่เขาบอกมึงว่าอะไรเขาบอกมึงว่าอะไรให้รวมไหน
พี่พี่แท็กกี้
มึงอย่ามึนไอสัตว์
ห้าแปดกับเทสลาเทสลามันก็ดีกว่าอยู่แล้ว
สวัสดีพี่
ยิงลูกปืนอะไอ้ปืนลูกพิงอะ
โดนไล่อยู่ไหน อยู่บนบ้านกันอยู่บนบ้านกันเฮ้ยลงไปข้างล่างไปลงไปข้างล่างตำรวจมาลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างมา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  ลงมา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 มาให้มันกลัวกันไอสัตว์มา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  ไล่มันออกไปไล่มันออกไป มาไอสัตว์ให้มันมา
มีปืนไล่ยิงตำรวจได้นะพี่
ถ้ายิงมันยิงเราเลยนะมันลงลูกซองยิงเลยนะ
ซ่อมรถไหลพร้อมซ่อมรถไหลพร้อมซ่อมรถไหลพร้อม
ลูกซองสาดได้เลยนะ
เย็นอย่าเพิ่งชนกันเองเย็น
ให้มันมาให้มันมาถ้ามันไม่อยากเอ๋อให้มันมา
ไ
ไปขึ้นเขาต่อไปขึ้นเขาขึ้นเขาต่อเดี๋ยวกูบอกว่าถ้าลงมาก็ลงมาเหมือนเดิม เดี๋ยวกูจะล่อตำรวจไว้
มีฮอสีแดงนะอยู่เหนือบ้านโคอี
ตอนรออยู่
เห็นฮอเห็นฮอนะบ้านคนรวยนะ
ตอนรออยู่อยู่ปั๊มใกล้บ้านเรา
บ้านโคอีนะ
ลงมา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  ไม่ต้องไม่ต้องใจเย็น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 พอพอพอก่อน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 ใจใจกูกำลังรออยู่
เนินต่ำเนินต่ำ
เดินต่ำไปเดิน
ทางทางขวามีอาวันคันนึงทางขวามีหน้าบ้านมีอาวันคันนึง
เออเออบนเขามีตำรวจสองคันครับ
อีเหลืองอ่อย
เหลืองอ่อยเลยมองไกลๆอ่ะ
ลงมาลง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 
ขบวนเรา
ใจเย็นรถกูใจเย็นนะไอ้ปายไอ้ไอ้ไนท์สัตว์ เอามันห้าวอ่ะห้าวก็มาแค่นั้นแหละทำเป็นเก่งนะไอ้สัตว์โอ้ยโทษที
เฮ้ยใครไม่ถือศพมาห่อเปดิมาห่อเปตำรวจดิ
หน้าบ้านอ่ะหน้าบ้านอ่ะ
ใครไม่ได้ถือศพปะใครไม่ได้ถือศพปะ
ไปขึ้นลงใหม่ขึ้นลงใหม่ ไม่เหรอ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 เดี๋ยวมันขึ้นใหม่
ออนออนเด้งดิออน
ถือศพตำรวจไว้ใครใครเนี่ยถือศพตำรวจไว้
มือว่างไหมครับพี่มันถือศพตำรวจหน่อยครับ หน้าบ้านครับหน้าบ้าน
ไม่เห็น
พี่เต๋อพี่เต๋อ
พี่เต๋อพี่เต๋อห่อเปตำรวจมาพี่เต๋อ
พี่เต๋อพี่ เต๋อพี่เต๋อนี่พี่เต๋อ พี่เต๋อนี่ อยู่ตรงข้ามอยู่ตรง
นี่ใครมือว่างไหมครับพี่
ไม่บ้าง
พี่ชอบตรงนี้อ่ะพี่ชอบ
ใส่หน้ากากกันด้วยนะเผื่อเกิดที่โดนไอเซเดน
ตอบปะ
ใส่หน้ากากกันด้วยใส่หน้ากากด้วยเดี๋ยวโดนนี่เหี้ย
ลากข่าวในบ้านครับ
เฮ้ยนั่นไม่มีคนไม่อุ้มศพเลยเหรอเนี่ยศพมีห่อเปมีอะไรเนี่ย
มือเต็มกันหมดแล้ว
ไม่พี่พี่เต๋อลงมา ไอออนครับ
ล่วงแล้ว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 
ล่วงตำรวจล่วงหน้าบ้านอ่ะ
ลงสองพี่ลงสองลงสองลงสอง
ขวาไปทางขวาดิตำรวจมันลงได้
เต็มเลยให้มันอุ้มไปไม่เป็นไรไม่เสียเวลาไม่ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลา ถอยถอยเดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูไอ้นี่เอง โอเคฮาคีใช้ไม่ได้เพื่อนกูไม่ลงมาเล่นกับกูเลยสัตว์โอเค
จับเขาด้วยดิจับเสื้อเขียวด้วย
อะไรวะกูอะไรกันวะไอ้เหี้ย ไม่บอกถึงเล่นเองอ่ะเล่นศพตะกี้นี้ที่กำลังจะชุบอ่ะเล่นเองที่จะชุบอ่ะเล่นเอง
โมนา
ฝากทำให้หน่อยได้ไหมคะ
อันนี้คดีอะไรอ่ะ
ที่จะเล่นเองอ่ะคือเล่นศพเล่นไอตัวชุบ
ทำร้ายเจ้าหน้าที่เหรอ
ไม่ไม่พี่เขาแทงลุงนะตำรวจพี่
โอเค
ไอ้นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่พิษรถ
สัตว์เอ้ย นั่นมันต้องเอาอยู่แล้วผมมีฮาคิงกันเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยก็ต้องเอาไอ้ไอ้พวกข้างหน้าไว้ก่อนแต่เพื่อนทำอะไรกันไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยอยู่ด้านหลัง ใครจะบอกว่ากูเล่นเองไว้เหี้ย ไม่คิดหรอวะไอ้สัตว์ว่ากูจะไหวหรอ คือผมอาจจะให้เล่นกับตำรวจให้หมดเลยไม่ได้ให้หนีให้เล่นให้วอลกับตำรวจให้จบไปเลยทีเดียวเซตเดียวคือเราจะชนะเลยเว้ยเมื่อกี้ละที่ที่ที่สิ่งที่จะบอกไปคือเล่นกับตำรวจให้ให้จบไปเลยครับ คือให้มันชุบมาก็ไม่เป็นไรเราห่อทั้งตำรวจห่อทั้งไอ้นี่ผมแคส ห่อทั้งตำรวจห่อทั้ง พวกมันอ่ะก็คือจบเลยไม่ได้ไม่ได้ให้กะให้หนีไม่ได้กะให้หนีด้วยซ้ำเมื่อกี้เนี้ยกะจะให้รวมกันสี่สิบคนแล้วก็เล่นกับตำรวจให้หมดไปเลยครับเพราะว่าเราไหวอยู่แล้วเพราะตำรวจจะมีหน้าที่ชุบ ชุบไอ้นี่อย่างเดียว จะมีหน้าที่ชุบไอ้พวกเนี้ยแล้วเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะชนะตำรวจได้สูงครับไอ้นี่หน่อยครับเจลเจลผมหน่อยครับผมโดนจับมา
อะไรนะครับ
เจลผมหน่อยครับผมโดนจับมา
ล่างล่างล่างเจลเจลเจลลุงหน่อยดิล่างไอ้ล่างเจลลุงหน่อย ไอ้ล่างเจลลุงหน่อยให้จะทำมันมันยาก
โดนคดีครับ เมื่อกี้นี่แคสไม่ใช่บำบัดโดนโดนอุ้ม
ลุงไปทำอะไรมา
อุ้มอุ้มอุ้ม
โอเคครับขออนุญาตใส่บินนะครับ
ครบแล้วครับครบแล้วในรถอีกหนึ่ง
แป๊บนึงนะครับ ผมเข้าวอ ฮัลโหลครับอ่าคดีของลุงคดีอะไรครับลุงเขาอยู่หน้าหน้าสอนอ
อุ้มไงกูบอกอยู่ว่าอุ้ม
ไม่ผมต้องถามก่อนนะครับต้องถามก่อน
แล้วก็แทงตำรวจด้วย ยึดยึดก็ยึด
ตำรวจใช่ไหมครับ
เออเร็วๆเสียเวลากูจะได้ไปช่วยเพื่อน
แป๊บนึงนะ ลุงลุงแทงตำรวจใช่ไหม ฮัลโหลในวอ
ก็กูบอกอยู่เนี่ยลุงลุงแทงตำรวจใช่ไหมเนี่ยก็กูพูดอยู่เนี่ย
ผมจะต้องถามก่อนไง
มันเสียเวลาเร็วๆจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ
ขออนุญาตค้นตัวนะครับสจหลังนะ
เอาอาวุธนะ
ลุงจะประกันอาวุธไหม
ประกันประกันประกัน
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันครับ
เลข
กระเป๋าแปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่
เท่าไหร่นะ
อ่าแปดหนึ่งสี่ครับแปดหนึ่งสี่
เท่าไหร่
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันแม่ใจร้อนจริงๆสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ทำไมไม่เอาสามแสนไปวะ
ไม่ได้ครับมันเป็นมันเป็นอ่าโปรโมชั่นครับสอนอ
ไอ้เหี้ยมันงงเว้ยมึงมาพูดอย่างงี้มันงงมึงเอาสามแสนไปมันจะได้ง่ายกว่า
ของลุงอุ้มศพนะขออนุญาตใส่บินนะครับ
เออ
สองหมื่นเป็นโปรโมชั่นไงลุงลุงก็ต้องเข้าใจหน่อยขออนุญาตคนเช็คบิลนะจ่ายบิลกันไหมครับคุณลูกค้าจ่ายบิลกันเลยครับบิลเดี๋ยวบิลเกินครับ
ไม่จ่ายอย่าไปเกิน
เอ้าโอ้โหจ่ายหน่อยไม่ได้เหรอลุงเป็นลูกค้าสอนอ
เร็วๆเร็วๆเฮ้อะกูรีบ
แล้วขออนุญาตส่งตัวนะสามสิบนาทีนะครับเอาลุงกำลังเขียนคดีใจเย็น
อะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ลุงเขียนชื่อคดีอยู่ก็ลุงมีทันบนอ่ะก็ต้องเขียนก่อน
ป่านนี้กูไปอยู่ในคุกกูแหกออกมาแล้วไอ้สัตว์มึงไม่ต้องเขียนอะไรก็เยอะแยะก็ได้มั้งจะให้คนอื่นรู้ไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มันเป็นทันบนมันเป็นทันบน
เออมึงก็รีบพิมพ์ดิ
อ่ะลุงดูว่ามันยาวแค่ไหน
เกมมีกี่คนวะเนี่ยดูไม่ได้ดีกว่าติดเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาใครวะเนี่ยหรอ
ครับผม
ใครเนี่ย
สิงห์เป็นสิงห์ครับลุง
โอเคสัตว์
ข้างนอกออกมาข้างนอกแล้วก็ให้โชว์บัตร ถ้ามองไม่ออก
แล้วกูเจอในคุกกูเป็นพ่อบ้านกูไล่หวดไม่ให้หมดไร้สัตว์ ไม่ไหวละ หมายพวกเคีย กูสาไม่เช็คนะ หมายสัตว์ ยิ่งกำลังหงุดหงิดคนในแก๊งอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย สั่งเหี้ยอะไรเหมือนควายอ่ะไอ้สัตว์ เมื่อไหร่จะเลิกเป็นควายสักทีวะ
วันนี้แก๊งอะไรเอ่ย
สัตว์ตีหลังอานนี่อืม อืม เหี้ย เหี้ยนี่สัตว์เอ้ย เวนรกเหี้ยนี่ อืม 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 สัตว์ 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 หงุดหงิดด้วยไอ้เหี้ยตายหาไปเนี่ย ไอ้เหี้ยดีล้อหลอกไอ้สัตว์
ใครเจอรถแปลกๆ
เฮ้ยมึงเกมได้ไงเนี่ย
ไม่ต้องไปต่อไม่ต้องไปต่อตลอไล่ห้าคันลง
ลุง
ไม่ไหว
ลุงครับ
ไปเที่ยวแบ็คป่วยพูดแล้วก็เนี่ยพูดแล้วก็
ใครพูดวะ
ในรถครับพี่
เออว่าไง
เก็บเหล็กด้านล่างตรง
คือผมไม่รู้ว่าธนาคารจ้างใครไว้ไหมอ่ะ แล้วทีนี้ ธนาคารคนเออคือผมไปรับคนคืออยู่ดีคนแรกเขาขึ้นรถมาใช่ไหมเขาบอกว่า น่าจะจ้างคนอื่นไปแล้วคนที่สองเขาบอกว่าให้ผมนับหัวไว้ แล้วผมก็มาเจอลุงเนี่ยสรุปแล้วลุงจ้างผมไหม
ไม่รู้อ่ะมึงก็นับไปก็ได้
ให้ผมนับไว้แล้วให้ไปเก็บที่ลุงใช่ไหมครับ
เก็บที่ใครก็ได้ใน เจ เค อ่ะ
ได้ครับ
มาตินอ่ะมาตินอ่ะ
จุกเก็บที่จุกก็ได้ครับลุง
ไอ้เหี้ยนั้นอย่าเลยไม่มีตังค์หรอก
โอเคครับ ให้ผม mark ไว้ใช่ไหมครับว่ากี่คนกี่คน
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
ไอพี่ไฮร้านรถมือหนึ่งไฮเวลารถมือหนึ่ง
เฮ้ยตรงหน้าบ้านตะกี้เนี่ยใครคอไฟวะไอ้เหี้ยให้หนีอ่ะกูอยากรู้
เซิร์ฟครับ
ผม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 เป็นคนบอก
ทำไมอ่ะ
ไอเหินเหินเขียวเหินเขียว
ประมาณตำรวจประมาณสิบห้าคน
ไม่กูมีฮาคิ
ลุงไม่กลางก่อนเลยลุงเปิดก่อนเลยดิผม
ไม่คือมันจะเปิดทำไมอ่ะมันเสียเวลาเผื่อเราชนะจะไม่ได้ไม่ต้องเปิดไงมันต้องดูสถานการณ์ก่อน
ไอแลนแดงพี่แลนแดงทางขึ้นโรงพยาบาล
มันมันไม่ตีไง
เอาตังค์มาดิเอาตังค์มาดิหนึ่งเจ็ดแปดสี่หนึ่งเจ็ดแปดสี่
เอาตังค์ใช่ป่ะลง
เออ
เลยพี่
แล้วมึง
หน้าโรงพยาบาลเลย
แล้วมึงไม่คิดหรอว่าว่ากูลงไปแล้วนะเว้ยมึงเห็นกูเล่นอยู่ปะ
พี่หน้าโรงพยาบาลเลย
ใช่ใช่ผมบอกแล้วว่าลุงลงแล้วพอลุงพอลุงลุง น้องก็ลงแหละพอโดนจกศพปุ๊บสองคนมันก็ไม่ลง
ไม่เป็นไรกูบอกกูบอกไปแล้วว่าไอ้นี่ให้มันเอาไปก่อนเลยยังไงเราก็ได้กับตำรวจอยู่แล้วมึงเข้าใจป่ะถ้าเราฆ่ามันตายเราก็ได้ต่อนี่ แล้วเราไม่ต้องมา ไล่มาโดนไล่ด้วยมันเสียเวลา
ตอนนี้ตอนนี้กักตำรวจด้วยนะพี่มันสามสิบเอ็ดคน
งานเกมไม่ขาดเหรอ
เมื่อกี้มันไม่ใช่สามเอ็ดไงเมลอน
เมื่อกี้มันยี่สิบสี่นะบ้าน
ใช่
อ่านเกมไม่ขาดหน่อยดิมึงสั่งคือมึงดูเดี๋ยวแม่งเสียคนไปกี่คนในคุกเนี่ย มันควรจะจบแล้วเผื่อไม่จบอีกยี่สิบใบอ่ะ กูอยากให้มันรีบจบไวๆไง
โอเคโอเคโอเคลงพี่เองขอโทษขอโทษ
จะหนีกันทำไมวะมึงจะกลัวกันทำไมกูไม่เข้าใจมึงมากๆเลยจะกลัวทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ แต่ละคนไม่กล้าลงไอ้เหี้ยกูยังไม่เห็นกลัวเหี้ยอะไรเลย
แบ็คที่มันเกมไม่ได้ส่งคืนมานะ
มารวมหน้าบ้านนี้มารวมมารวมกันให้หมดเลยดิมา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 
ทีนี้เพื่อนใครว่าเหี้ยตีตำรวจกูไม่ให้มึงตีตำรวจ เกมน่าจะเกมมั้ง
คนที่ไปแท้มันนะ
มารวมเลยมารวมเลย
เออยิงหมอเลย
แบ็คเกมไปแล้ว
ศพไปแบ็คอยู่นี่ศพไปแบ็คอยู่นี่
ผมพอตามอยู่อ่ะ
เคสเคสมันจมดินอยู่
อ๋อโอเค มันอย่ามายุ่งกับศพนะ